สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้าวันนี้นะคะ วันที่ 17 เมษายนนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆน้ำก็จะลองน้ำฝนไว้นะคะเนี่ยค่ะ เอาไว้ใช้รดต้นผักนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนู้น อันนี้เป็นหลังคาของโรงที่น้ำ ผสมดินนะคะเพื่อนๆน้ำก็จะลองตั้งไว้ นู่นนะคะ ผักที่ว่าน้ำยังตัดไม่หมดนะคะ ผักอะไรนะสายซิม หรือผักกวางตุ้งอะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูผักอื่นกันนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆเป็นพริกที่ว่าใส่กระถางไว้5ต้นนะคะ ก็ยังงามดีอยู่ค่ะ แล้วก็ น้ำเอาต้นมะละกอออกไปนะคะ เพราะว่ามะละกอเนี่ยพอโดนฝนมาก ฝนตกที่นี่มาเกือบอาทิตย์แล้วนะคะ ตกทุกบ่ายค่ะเพื่อนๆ น้ำก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรนะคะ เพราะว่าพอ สักบ่ายโมงเนี่ยน้ำ กลับจากงานก็กำลังพักผ่อนเดี๋ยวฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ อันนี้เป็นพริกหยวกนะคะ ที่น้ำเอามาลงไว้นะคะ ก็โดนฝน ต้นล้มเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะเพื่อนๆ กระถางพริกแหวกกลางหมดเลยค่ะ <laughs> ต้นเอ็นค่ะ โดนลมหอบนะคะ นี่ค่ะก็กำลังออกดอกดกดีนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เก็บบ่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ เราไม่ต้องซื้อพริกกินมากแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ย น้ำจะซื้อพริกเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่พริกสีขาวนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวน้ำจะเก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยนะ เพราะว่าลูกค้าค่อนข้างชอบอะค่ะ เป็นพริกขี้หนูสีขาวนะคะ นี่ค่ะ เจ้าพริก5ต้นที่อยู่กับกอกล้วยเมื่อคืนโดนลมโดนฝนน้ำก็ ต้นล้มลงมาน้ำก็เอาไม้มาปักค้ำไว้นะคะ นี่ต้นกี่เดือนแล้วเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เขาก็ยังออกลูกให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ ก็ยังดกดีเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เราอย่าลืมใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ ทั้งปุ๋ยมูลไก่เทียม ทั้งปุ๋ยขี้วัวให้ใส่สลับกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สภาพก็จะล้มระเนระนาดนะคะ นี่น้ำก็ต้นนี้ก็ออกดอกค่ะนู่นนะคะ น้ำเอาไม้ดามขึ้นไว้นะคะ อันนี้ด้านหลัง เป็นแปลงกล้าผักนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็อัปเดตอันนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ผักสลัดที่ เมื่อประมาณเกือบอาทิตย์ใช่ไหมที่น้ำอัปเดตลงให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่นะคะโตแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ถ้าน้ำว่าง น้ำก็จะเอาลงปลูกให้เพื่อนๆดูนะคะตามที่เพื่อนๆขอมาว่าอยากให้ปลูกผักสลัดให้ดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจากที่ว่าใส่ถ้วยไว้แล้วนะ นี่นะคะประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ไหม จากที่ว่าน้ำเอาลงไว้นะจากคลิปที่แล้วอะค่ะแล้วก็ ต้องย้อนกลับไปดูวันที่นะคะ ที่น้ำปลูกกับดินที่ เอามาจาก ถุงต้นข้าวโพดเก่าอะนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆโตเร็วนะคะนี่ก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยให้อะไรเพิ่มเพราะว่า เนี่ยค่ะ ปุ๋ยขี้วัวนะคะที่ว่าน้ำผสมมันก่อนจำได้ไหม นู่นนะคะผักขึ้นช่ายเห็นไหมคะ ที่น้ำลงไปนะเดี๋ยวไปดูอีกถาดหนึ่งมันเป็นสองถาดรวมกันนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่ใบมะเขือเขาก็ร่วงลงมาเนาะ เนี่ยค่ะ ให้ดูใกล้ๆก็งามดีแล้วนะคะ อันนั้นสะระแหน่จากการเพาะเม็ดน้ำนึกว่าน้ำอัดคลิปนะตกลงเป็นนั้นว่าน้ำไม่ได้อัดคลิปตอนที่ว่าเอาสะระแหน่ลงถ้วยให้เพื่อนๆดูนะคะ มันก็ไม่ได้ต่างกับ ที่เอาผักขึ้นช่ายลงถ้วยนะคะเพราะว่าลงพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเอาแล้วสะระแหน่ลงคลิปยังไงปลูกยังไง ดูคลิปจากที่ว่าน้ำปลูกผักขึ้นช่ายได้เลยค่ะเพื่อนๆ เหมือนกันนะคะ โรยเม็ดด้านบนเหมือนกันค่ะเพื่อนๆแล้วก็เอามาแยกลงถ้วยสีชมพูเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะสะระแหน่จากการเพาะเม็ดก็เริ่มโตแล้วค่ะ อันนี้พามาอัปเดตผักขึ้นช่ายนะคะที่ปลูกนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ที่ว่าปลูกลงกระถางไว้นะคะ นี่อีกไม่กี่วันน้ำก็จะเริ่มมาตัดแล้วนะยิ่งตัดเขาก็จะยิ่งโตนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะอีกกระถางหนึ่งนะคะ อันนี้อยากให้เพื่อนๆดูอะไร อันนี้เป็นต้นพริกที่น้ำเด็ดยอดไว้น้ำว่าน้ำจะเอาลงกระถางนะคะเพื่อนๆนี่เขาก็เริ่มแตกแล้วก็อยู่ในถุงดินนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้ผักชีนะเพื่อนๆนำเอาเม็ดนะคะมาหยอดลง เนี่ย เอาเม็ดมาหยอดลงในถุงต้นกล้าผักที่ว่า มันตายอะนะคะ มันก็มีบ้างนะที่ว่า เนี่ยค่ะต้นกล้าผักที่มันตายน้ำก็ตัดทิ้งเนี่ยค่ะจะเป็นถุงเล็กนี้นะคะ น้ำก็เอาเม็ดผักชีมาหยอดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็งอกดีนะเพื่อนๆดูนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นฟ้าทลายโจรที่แอบขึ้นมานะคะเนี่ยค่ะ ผักชีงอกมาแล้วก็โดนฟ้าทลายโจร ดูดน้ำเลี้ยงไปจนตายเพราะว่าดินเขาแห้งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักชีก็ปลูกง่ายนะคะ เนี่ยมีต้นหญ้าขึ้น เห็นไหมคะ อันนี้ผักชี ในถุงปลูกถุงดำธรรมดาเพื่อนๆ ถุงเพาะกล้า อันนี้อัปเดตไปเลยแคคตัสนะคะ ที่วันก่อนน้ำลงให้ดูนะ จำได้ไหม ที่วันก่อนน้ำลงวิธีเพาะแคคตัสแบบน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ โตแล้วนะคะ แป๊บเดียวเอง นี่เดือนหน้าก็เตรียมขายได้แล้วค่ะ ต้นละ20 บาท 30 บาทนะคะ นี่ค่ะ อีกถาดหนึ่ง เห็นไหมคะ แป๊บเดียวเองค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ที่แยกไว้นะคะ อันนี้เริ่มเป็นต้นแม่ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ เริ่มติดช่อต้นอ่อน เหมือนกับใบคว่ำตายหงายเป็นนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรเนาะ ต้องถามลูกชายค่ะ อันนี้ใบยี่หร่านะคะ ได้มาต้นละ20 บาทจากเพื่อนๆนะคะ ก็พอดีนำไว้ว่าเดี๋ยวน้ำจะทำกิ่งปักชำใบลายเพื่อนๆดูนะคะ โตแล้วค่ะ ได้มากิ่งนิดเดียวเองนะคะ ตอนนี้อัปเดตให้ดูเลยค่ะ ว่างามแล้วนะคะ ดอกไม้ที่สวยที่สุดสำหรับ พวกเรานะ ดอกหญ้าสำหรับหลายๆคน แต่ว่าเป็นหญ้าที่ว่าเขาลงเง่าลงหัว ต้นต้อยติ่งไทยค่ะเพื่อนๆ ออกดอกตลอดปีนะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ย น้ำอยากจะบอกเพื่อนๆว่าน้ำโกงเพื่อนๆนะ <laughs> โกงตรงไหนเพื่อนๆรู้ไหมดินนี้มาจากดินอะไร ดินในถุงเนี้ย เนี่ย ดินในถุงที่น้ำเอามาลงชำเนี่ย มันเป็นดินที่น้ำผสมวันก่อนนะเพื่อนๆ <laughs> นู่นนะคะ จำได้ไหมที่น้ำผสมดินกองใหญ่อะนั่นนะคะ ในโรงอะจำได้ไหมคะ แล้วก็พอดีน้ำไม่มีดินเพาะกล้าเนาะ น้ำก็เอาออกมา ขยำรวมกับขี้วัว คือน้ำหมักขี้วัวไว้แล้วนะ น้ำก็เอามาถุงเล็กนึง แล้วก็เอามาบี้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  แล้วก็เอามาเพาะกล้าพวกนี้ค่ะ คือกล้าพวกนี้น้ำจะเพาะใส่ถาด104หลุมก่อนนะคะ พอเขางอก น้ำก็เอาดินที่ว่ายังหมักไม่ได้ที่นั่นแหละ เอามาลงแล้วก็ปลูก เพราะว่าน้ำไม่มีดินปลูกแล้วเนาะ ลูกค้าก็อยากได้ต้นกล้าผักอะนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำก็เอามารวมกัน มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ แต่ว่าที่จริงแล้วต้องหมักให้ได้เดือนนึงก่อนนะคะ แต่ว่าน้ำอ่ะนิสัยไม่ดี แอบลักไก่เอามาใช้ก่อนบ่อยมาก แต่ก็ไม่แนะนำเพื่อนๆนะ เพราะว่าบางคนเนี่ย พอเอามาทำแบบน้ำจริงๆแล้ว คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ ทำยังไงมันก็ไม่งาม น้ำก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันเนาะ บางคนก็บอกว่า เอ้ย มือแบบนี้ปลูกผักอะไรก็งาม น้ำบอกไม่จริงหรอก มันอยู่ที่ว่า เราผสมดินไว้ดีพอไหม นี่เพื่อนๆ น้ำอยากให้ดูต้นนี้ ฟักทองญี่ปุ่นลูกเขียวๆที่ซื้อจากบิ๊กซีอะค่ะ ที่จริงน้ำจะไม่ปลูกเขานะ เพราะว่าน้ำไม่มั่นใจว่าเขาเป็นเม็ดพันธุ์ F1 ไหม แล้วอยู่ดีๆเขาก็กระเด็นร่วงอยู่บนพื้นเม็ดหนึ่งน้ำก็เอามาลงถุงปลูกด้วย เนี่ยค่ะงอกโตแล้ว อย่างน้อยเอาไว้กินยอดก็ดีนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆ ฟักทองลูกเขียวๆ ฟักทองญี่ปุ่นน่ะ มันจะหวานมาก แล้วยอดเขาอะจะหวานมากนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถที่ว่าจะเอาเพาะแล้วก็ลงกระถางหรือว่าลง พื้นดินก็ได้ค่ะ ทำเป็นหลุมใหญ่ๆหน่อย เอาไว้กินเป็นยอดฟักทอง ไว้แกงเลียง ไว้ผัดได้นะคะ น้ำจะบอกว่ายอดเขาหวานมากค่ะเพื่อนๆ หวานไม่แพ้เนื้อเขาเลยนะคะ อันนี้เป็นแปลงกระเบื้อง แล้วก็อันนี้เป็นดินที่ จากแปลงกระเบื้องตรงนี้ค่ะ แล้วน้ำก็เอาหมัก แบบคิวเซตั้งไว้จำได้ไหมคะเพื่อนๆ น้ำไม่มีแรงยกน้ำก็เลยตั้งมันไว้ตรงนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวอีก วันสองวันนี้น้ำก็จะเอาดินนี้เลยค่ะ ขึ้นมาปลูกบนแปลงกระเบื้องนี้อีกทีนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปลูกผักสลัดให้เพื่อนๆดูค่ะ อันนี้เป็นกอมหาหงส์นะคะ เพื่อนๆ มันก็ยังไม่สวยมากนะ แต่ว่า พูดถึงเขาก็มีดอกให้น้ำดูทั้งปีนะคะ อันนี้ขาวไส้เหลือง เนี่ยนะคะ ไม่เห็นชัดแล้วเพราะแดดมาแล้วค่ะ นะคะเขาก็จะออกแทงช่อดอกให้น้ำตลอดปีเนาะ อีกตัวหนึ่งคือพิทูเนียค่ะ เริ่มโทรมแล้วนะ เนี่ยค่ะ พิทูเนียเขาก็จะโทรมแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าเราสามารถตัดแต่งได้นะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเขาก็จะแตกกิ่งแตกอะไร เดี๋ยวน้ำค่อยมาตัดแต่งนะคะ อันนี้เป็นผักแปลงใหญ่ค่ะเพื่อนๆจำได้ไหมยกพื้นแปลงใหญ่ เนี่ยค่ะ ต้นโขมขาว ได้ฝนมาเกือบอาทิตย์แล้วนะคะ งาม แล้วก็เนี่ยค่ะ แทงยอดเริ่มแทงดอกแล้วนะคะ เริ่มแก่แล้วว่างั้นเถอะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น คะน้าใบหยิกนะคะ ที่เพื่อนๆถามว่าอยากให้น้ำปลูกผักเคลให้ดูนะคะ คะน้าใบหยิกตัวนี้ก็คือผักเคลนั่นเองนะคะ เคลใบหยิกของ ต่างประเทศ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ว่า ถ้าเราซื้อในเว็บไซต์นะคะ เขาก็จะเมล็ดหนึ่งแพงมาก แต่อันนี้น้ำซื้อของเจียไต่นะ นี่ค่ะ นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราเห็นในเว็บต่างประเทศเนี่ย หรือว่าใน YouTube ของผักต่างประเทศที่เขาหักเป็นใบๆอะค่ะ แล้วก็มากำขายนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ อย่านึกว่าเราปลูกไม่ได้ หรือว่าเราไม่มีความสามารถในการปลูกนะคะ มันอยู่ที่ความอดทนและการรอคอยในการหมักดินของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็นู่นนะคะคะน้า เพื่อนเห็นคะน้าไหม ต้นโตมากแล้วนะคะ เนี่ยยิ่งพอได้น้ำฝนนะคะ เขาก็จะยิ่งโตมาก อันนี้เขาอยู่ ไม่ถือว่าอยู่ในสแลนนะเพื่อนๆ เขาจะอยู่ที่ว่าแดด คะน้า เขาจะอยู่แดดจัดนะคะ เขาถึงจะงามแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เคลก็เหมือนกันค่ะ เคลจะอยู่ แดดค่อนข้างจัด และอีกฝั่งหนึ่งเป็นผักกาด เพื่อนๆพอนึกออกเนาะ ทุกครั้งน้ำจะอัปเดตให้ดู เดี๋ยวน้ำซูมนะ นู่นนะคะ ผักกาด แล้วก็มีเคลอยู่ต้นหนึ่งเห็นไหมคะ เห็นผักกาดช่อใหญ่นี้มะ เหลืออยู่3ต้น ที่น้ำปลูกให้ดูเมื่อคลิปก่อนโน้นเลยอะค่ะ ที่ว่าปลูกผักกาดกับปุ๋ยมูลค้างคาวนะคะ นู่นนะคะ กอใหญ่เป็นช่อดอกเลย เดี๋ยวน้ำพาเดินไปดูนะ โอ้ย <laughs> หัวชนไม้ อันนี้เป็นเคลอีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ มันหลงเม็ดมากับเคลใบหยิกนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อในเว็บไซต์ต่างประเทศนะ เพื่อนจะได้เป็นเคลตัวนี้ มีขนด้วย กินเป็นผักสดได้เลยค่ะ นะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรเนาะ ตัวนี้ที่จริงมันไม่ใช่ เคลใบหยิกนะ แต่ว่าน้ำเคยซื้อเมล็ดพันธุ์จากเว็บไซต์หนึ่งนะคะ น้ำได้ตัวนี้มา ซึ่งมันต่างกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันต่างกันเลย อันนี้เม็ดเขาก็แอบมีมาอยู่2ต้นนะ แต่ว่าอีกต้นหนึ่งรู้สึกว่าโดนหอยทากกินไปแล้วอะค่ะ มันทำให้เรารู้ว่าบางทีอะนะ การซื้อเมล็ดพันธุ์เราก็มีสิทธิ์ที่ว่าจะได้เมล็ดพันธุ์ลูกผสมมาเหมือนกันค่ะ อันนี้ มิ้นท์นะคะ อันนี้มิ้นท์นะ กลิ่นเขาจะต่างกับสะระแหน่ อันนี้สะระแหน่ค่ะที่น้ำแอบเอามาใส่ไว้ที่หัวแปลงนะคะ อันนั้นเป็นสะระแหน่ อันนี้สะระแหน่จากการเพาะเม็ดเหมือนกันนะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำเหลือเอาไว้มิ้นท์กอหนึ่ง สะระแหน่กอหนึ่งเอามาปลูกเอาไว้เผื่อเวลาทำกับข้าวนะคะ เนี่ยพามาดูคะน้าใกล้ๆเลยไม่ต้องซูม นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่น้ำตัดไปทำกับข้าวเมื่อคืนเพราะฝนตก กอมันใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ฝ่ามือน้ำนะ แล้วดูกอนะคะ เหมือนช่อกุหลาบเลยไหมเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ถามว่าใส่ปุ๋ยเพิ่มไหม น่าเกลียดมากเลย น้ำยังไม่เคยใส่ปุ๋ยเขาเพิ่มเลยค่ะ แต่ว่าเขางามได้ด้วยน้ำฝนนะ เนี่ย พอได้อากาศเย็นจากฝนเย็นอะเริ่มทำท่าห่อนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็นู่นอะชุดหลังที่ว่าปลูกพร้อมกับคะน้าแปลงใหญ่ เนี่ยค่ะเขาอยู่ด้วยกันนะ เห็นไหมเพื่อนๆ น้ำตั้งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ เพียงแต่ว่าบางทีน้ำยืนหัวแปลงฝั่งโน้นน่ะ น้ำก็จะซูมเอา เพื่อนคงจำได้เนาะ ระยะแปลงตัวนี้ประมาณเมตรครึ่ง ไม่ถึง2เมตรเนาะ เมตรครึ่ง กระเบื้อง2แผ่นเองค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ อันนู้นเป็น แคนตาลูปที่น้ำปลูกแบบว่าปล่อยตามมีตามเกิด เขาก็จะเลื้อยขึ้นไปหา ดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชัน ดอกใหญ่นะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ดอกซ้อนแล้วก็ดอกใหญ่นะคะ คือตรงนี้นะคะก็คือเป็นดินถมอะแล้วอัญชันเขาก็ลงพื้นไปนะคะ แต่ก่อนน้ำขี้เป็ดขี้ไก่เขาก็มาถึงเนาะ มันก็ยังมีความงามอยู่อะค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ข้างบนเขาก็จะเลื้อยกันมั่ว สแลนดำน้ำก็กางเอาไว้นะคะ เพื่อให้พรางแสงให้กับผักกาดนะคะ เพื่อนๆ พอกลางวันเนี่ย แดดจะตกกระทบมาที่ผักกาด ผักกาดเขาจะไม่ชอบแสงจัดนะ เพื่อนๆเอาไปปลูกที่ว่าแดดจัดๆเมื่อไหร่นะ ใบเขาจะไม่สวยแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ พรางแดดตอนกลางวันให้เขานะคะ ให้เขาได้รับแดดช่วง ตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณ 10 โมงเช้านะคะ แล้วก็พรางตอนช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงบ่ายสองให้เขา แล้วก็ให้เขาได้รับแสงแดดอีกทีช่วงบ่าย3 โมงนะคะ เขาก็จะสวยกรอบเหมือนที่น้ำมีอยู่แล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอะไรอีกอย่างหนึ่งค่ะ นี่หน่อไม้ฝรั่ง อันนี้ยังไม่ได้แต่งเลย <laughs> เรื่องของเรื่องไม่มีเวลาใส่ปุ๋ยแล้วก็ยังไม่ได้แต่งให้สองกระถาง เพื่อนย้อนสอนหน่อยนะ เห็นไหมลูกบวบ ลูกบวบเมื่อวานยังลูกเล็กอยู่เลยนะ เมื่อคืนฝนตกหนักอะค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกที่น้ำผสมเกสรแล้วก็นอนแอ้งแม้งอยู่เนี่ย ติดทุกข้อนะ แล้วก็เนี่ยเถาเดียวอะค่ะ 1 2 3 4 5 ลูกได้นะคะเพื่อนๆ นู่นนะคะ นอนแอ้งแม้งอยู่ เย็นนี้ก็ผัดบวบบ้างแกงเลียงบวบบ้างแล้วนะคะ แสบตา <laughs> เพื่อนๆ อันนี้เป็นแปลงผักด้านหลัง นะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง เกิดลมหอบต้นพริกต้นนี้ค่ะ ที่ว่าน้ำเอาขวดล่อแมลงวันทองมาตั้งไว้เนี่ยค่ะ แมลงวันทองก็ยังลงอยู่นะเพื่อนๆ สังเกตไหมบินบินอยู่ในนั้นนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ น้ำยาก็ยังไม่หมดกลิ่นนะ นะคะ เถามะระ ที่ว่าเมล็ดหล่นก็แอบขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นค้างถั่วนะคะ เพื่อนๆจำได้ไหม เนี่ยค่ะ เป็นถั่วไร้ค้าง สีเขียวว่าไร้ค้างเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ได้ฝนคืนเดียวงามแบบนี้เลยนะ ฝักพองเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นไร้ค้างของสอนแดงนะ ฝักเขาก็จะยาวหน่อยค่ะ แล้วก็กินหวานเหมือนถั่วฝักยาวปกติเลยนิ่ม แต่อันเนี้ย มันเป็นไร้ค้างสีม่วงของสอนแดงเหมือนกัน ไม่ว่ายี่ห้อไหน ไร้ค้างสีม่วงก็จะขึ้นค้างหมดเลยค่ะ ก็ยังออกฝักให้น้ำกินอยู่เรื่อยนะ แล้วก็ดกด้วยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยจะจนมะระที่ว่าแอบมาขึ้นนะคะ มะระขี้นกนะ ที่แอบขึ้นอยู่ ก็เนี่ยค่ะ แค่คืนเดียวเองฝักใหญ่พองแล้วค่ะเพื่อนๆ อันเนี้ย เป็นมะระขี้นกลูกใหญ่ของเจียไต ถ้าปลูกอันนี้เป็นเม็ด F2 แล้วนะ เขาน่าจะทำพันธุ์ต่อได้ไหมนะไม่แน่ใจ แต่นี่เขาก็ออกลูกดกนะ อันนี้เขาแอบมาขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ แอบมาขึ้นนะ ออกลูกดกดีน้ำก็ยังไม่ได้มาห่อนะ ต้องห่อ ไม่งั้นแมลงวันทองเจาะหมดเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนี่นะคะ เพื่อนๆเห็นดินของกระถางนี้ไหม อันเนี้ย เป็นขี้วัวจากถังน้ำหมักล้วนๆเลยนะ ขี้วัวที่มันแห้งแล้วอะค่ะ ไม่ใช่แห้งแล้ว ขี้วัวที่มันจืดแล้วอะ น้ำก็เอามาลงปลูกมะเขือเลยค่ะ เพราะว่าน้ำตักขึ้นมาเสร็จน้ำก็เห็น เมล็ดของ มะระน้ำเอาไปโยนไว้แล้วมันขึ้นใช่ไหมคะ น้ำก็เลยตักมา แล้วก็เอามะเขือ เขาเรียกมะเขือไข่เต่าลูกเล็กๆอ่ะ เอามาปลูกไว้2ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ มะเขือก็งามแล้วก็เริ่มติดดอกออกลูกแล้ว ส่วนอันนี้เป็นมะเขือ ลูกเล็กๆนะคะ ที่น้ำเอามาปลูกไว้3ต้นนะ เนี่ยค่ะ น้ำเอามาปลูกตรงนี้นะ ถ้าเพื่อนๆจำได้แต่ก่อนแปลงตรงเนี้ยน้ำปลูกมะเขือหมดเลย เนี่ยค่ะ ตอนนี้มะเขือก็เริ่มติดลูกให้น้ำแล้วนะ น้ำไม่ได้เข้ามาดูแปลงตรงนี้หลายวันแล้วนะ ครึ่งเดือนได้แล้วค่ะ จนเนี่ยค่ะมะเขือเริ่มติดลูกให้น้ำแล้ว แล้วก็อันนู้นแปลงมะระหัวใจนะเพื่อนๆ แดดเริ่มมาแล้วภาพชัดไหมน้ำไม่แน่ใจเนาะ เขาก็ยังออกลูกให้น้ำอยู่เลยนะ น่าเอ็นดูไหม เนี่ยค่ะ น้ำก็ยังไม่น้ำว่าจะตัดตั้งแต่คลิปก่อนโน้นแล้วนะคะ ที่ว่าน้ำเริ่มรื้อแปลงแล้ว แต่ว่าน้ำก็ยังไม่มีเวลา นู่นนะคะ เขาก็ออกลูก เหลืองบ้างสุกบ้างให้น้ำดูแล้วนะ คือนี่ค่ะ นี่เพื่อนๆ เขาก็ไม่โทรมง่ายๆนะคะ ถ้าเขาได้น้ำฝนเนี่ยเขาไม่โทรมง่ายเลย เขาก็พยายามติดดอกออกลูกนะ เพื่อนๆดูจ้ะ น่าเอ็นดูนี่ <laughs> เดี๋ยวไปดูอะไรกันค่ะ เพื่อนๆจำค้างผักได้ไหม ค้างผักล้มค่ะ โดนพายุ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นผักบุ้งนะ งามเลยได้น้ำฝน อันนั้นเป็นมะระที่ว่าจากเมืองจีนนะคะเพื่อนๆ ได้น้ำฝนไม่ตายนะ แอบออกลูกเนี่ยค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ ออกลูกอีกแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ทั้งๆที่แปลงเขาล้มลงมานะคะ อันนี้ดอกชมจันทร์หรือดอกไม้จีนนะคะ แปลงล้มลงมานอนพังภาพเลยเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างลมหอบลงมา อันนี้เป็นน้ำเต้านะ น้ำเต้าที่มาขึ้นกับแตงกวา น่าเอ็นดูหรอกเนี่ย เดี๋ยวตรงเนี้ยแปลงตรงนี้เดี๋ยวน้ำต้องรื้อ แต่ว่าน้ำยังไม่มีกำหนดเลยจะรื้อเมื่อไหร่ คะน้าน้ำก็ยังมาเอาขึ้นไม่หมดนะคะ อุ้ยตาย ดอกร่วง <laughs> ไปจับโดนเขา เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ล้มนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ผักโขม โขมเขียวนะคะ แป๊บเดียวสูงท่วมหัวน้ำแล้วนู่นน่ะ ก็จะเดินยากเดินลำบากหน่อยนู่นนะคะ สูงตรงนั้นก็ประมาณ2เมตร เกือบ3เมตรได้อะเนาะ เขาสูงขึ้นไป เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นอานุภาพของขี้ไก่เก่านะเพื่อนๆ เพราะว่าปีที่แล้วน้ำเลี้ยงไก่ นึกออกไหม ตอนนี้น้ำเริ่มเลี้ยงเป็ด เนี่ยค่ะ ถั่วก็เนี่ยมันอยู่ติดกันน่ะ ค้างถั่วกับแปลงใหญ่เนี่ย นึกออกไหมเพื่อนๆ ถ้าตามคลิปน้ำมาตลอดก็จะพอนึกออกอะเนาะ เนี่ยค่ะ เจ้าโขมเขียว เริ่มออกดอกแล้ว เดี๋ยวไว้เก็บเม็ดพันธุ์ไว้ปลูกกิน เนี่ยค่ะ อันนี้เพื่อนจำได้ไหม ผักโขมขาวที่น้ำตัด แล้วก็ปักชำให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่ท้ายแปลงนะ เนี่ยค่ะ เขาเริ่มติดแล้วนะเพื่อนๆ ได้น้ำฝน เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ที่เน่าไปบ้างก็มี ที่ติดแล้วก็มีนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้น้ำฝากไว้แค่นี้นะคะ กับดอกคุณนายตื่นสายสวยๆนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้ำนะคะ แล้วก็ไม่พลาดการอัปเดตต่างๆนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้น้ำฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ